สวัสดีครับสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีราวหลวงปู่ทวดดอนปัจจัยบิน027ครั้งที่50วันที่29ธันวาคม258ครับบัดนี้เป็นครั้งที่50ตรงกับวันที่29ทธันวาคม258 8าข้าพเจ้าในนรายกซั์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระกราปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่บุนเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนทรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมตลต่อไป บทสวชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคัชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาส,าสุนันตุสักโมขทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันทลิเควิมาเีทีเปรเทจคา,าเมตาุวันนาคาหาเนีเคหาวัตุมีเคเต ุมมาจะยันตูเทวชาาธารวิสเมยคคันทัปนาคาติดท่านตาสันติเกยังมุนีวาราวัจนังสาทโวเมสูนันตูธรรมสวรกคโรอัยยมพันตาธรรมสวรกคารอัยยมพันตาธรรมสวรกคารอัยยมพันตา บทสวดนวมัมการสิทธิคถานาโมตัสสะภควาตตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภควาตตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภควาตตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสันังยังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวชเชนะโสธิเมโหตุสัพพานัตถิเมสันังยังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวชเชนะโสธิเมโหตุสัพพานัตถิเมสันังยังสังโคเมสนังวรังเอเตนะสัจวชเชนะโสธิเมโหตุสัพพาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโทหัตถายาสัพพปปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวชเชนะมาหุนตูสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพปปานินางปูเรตวาปารมีสัพา ปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัตจาวเชนะมาวุนตูสัพพูปัทวามหากาลุนิโกนาโทสุขายะสพพะปานินางปูเรตวา,ารามีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัตจาวเชนะมาหุนตูสัพผู้ปัทวาบทดสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสูตังเอกังสม,มยังภควาสกเกสูวิหรารติกาปิโรทุตสมิงมหาวเนมาตาพิขุสังเคนะ สัดทิงปัญจมาเตหิพิขุสเตหิสเพเหวหารันเตหิทัสสหิจโรกาตถโหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาหุนติปควนตังทศนายะพิขุสังคัญจาอา,าอตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัดเทโหสีอายังโคะควาสกเกสุวิหารติกาปิโรตุสมิงมหาวณนีมหาตาพิขุสังเคนะสัดทิงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสเพเหวารันเตหิทัสสหิจโรกาตถโหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปิตาหุ่นติพควนตังทศนายะพิขุสังฆาญานูนะมยยมปีเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกปิตวาภควาโตสันติเกปฏิกาคาถาภาเสยามาติอาตโกตาเทวตาเสยยะถาปิมนามภะวาปุริโสสัมมันทิตังวาภาหังภาษาเลยยะ ปัสสาลิตังวาพังสมมินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสสอันตริตาปะกวาโตปุระโตปะโตระหังสูอาตะโขตัเทวตาภควันตังอภิวาตทตวาเอกะมันตังอัถังสูเอกะมันตังทิตาโขเอกะเทวตาพควโตสันติเกีมังคาถังภาสิมหาสมยโยปวนะสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหายิมังคมัสสมัยยังทักกิตาเยวะปราทิสัสังคติอาตะโขอปราเทวตาะกวโตสันติเกีมังค่าถังอภาสิ ตัดตัดพิกโบวสมาทังจุติตังอัตโนุชุกัมกังสุสารถิวะเนตานิขัยตวาอินทาริยานิลักขันติปันติตาติอัตโขอัปราเทวตาภควโตสันติเกอีมาฆาทังอัปัสสิทธตวาขีลังเชตวะปารีทังอินทขีลังโออาจ่ะเมเปชาจจจารันติสุทาวิมาราจะกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาตะโคอราเทวตาภควโตสันติเกยมังคาตังภาสีเยเกติพุทธังสนรนังกตาเสณเตคามิสันติอปายาภูมิปาหายามนสังเทอยังเทวกายังปาริปูเลสันติติอาตโคภควาภิกุอมเตสีเยภูเยนะพิกเวทาสสุโลกตาโตสุเทวตาสันนิพิตาหุนติตตาตาคตาตังทัตนายภปิกุสังกัจาเยปิเตพิกเวอเหส่งอติตัมาตนาหันโตสมาสมทาเตสัมปิภควาตานังเอตาปามะเยวะเทวตาสันนิพิตา อาเอสองสัยญิถาปิไม่หังเอตาลาหิเยปิเตปิกเวพวิสันติอานาค้าถามานาันังอันโตสมาสมัทาเตสัมปิปวัตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปิตาภวิสันติสยสยญิถาปิไม่หังเอตาลาหิอาจิกิสามิปิกเวเทวกายาน,านัง นามานิกิติสามิภิกเวเทว,ว,ว,วกายานังนามานิเทศิตสามิภิกเวเทว,วกายานังนามานิตั้งสุดนาคาสตุกลงมนานสิกาโลถาภสิสามิติเอวันปันเตติโกเตภิกขุปุปรโตปจัตโสสมภวาเอตทัทโวจัสิโลกามุตติสามิยะถาปุมาตถาสิตาเยติตาทิเลภาลังปะิตาสมัยตา ปูทโธศิยวัสนีนาโลมหังสัพพิสสะพุโนโอทาตตามณสาสุทาวิปัสสนมนาวิราปิญโยปจเตยยัตวาวะเนกเปรดวัตเวตาโตวามันตยิสสะถาสาวะเกษสะเนลเตเทวกายาพิกันตาเทวิชานนทาพิกโบเตจังอาตปะมัดกลุงสุตวาพุทธศาสตานังเตสัมปาตุลหุยานังมุสานัทสนังอเปเกสตะมัตถขุงสัตสังอาตสัตตลิงสตังเอกสัสานังอนุสานามัทธสูง อเปนเนันตามาตัดคงที่สาสภาบูตาหุงตันจาสพังอภิญยาเยาวะวากิต,ตวานัตถุมาตโตอามัจยิสัทธาสาวเกศรเนระเตเท,ทวกายาอภิกัรตาเตวิชานาถาพิกโวโยเยโวหังกิติยิสามิกิรายอนุปปัสโสสตาสาสาวยจาภูมากาปิดาทวาอิต,อติมันโตชุติมันโตวันนาว,วันโตยศศินโนโมทามานาพิกามุงพิกุนันสมิติมนัง สาหัสสายเห่เมืว่าตายขานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันดวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิการมุงพี่ขุนัางสมิติวนนางสาตาขีราติศาสสายยขานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันดวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิการมุงพี่ขุนังสมิติวนนางอิเตเตโสลสหัสสายยขานณตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันดวันโตยัสสสิโน โมทัมนาอภิกรรมุงพี่ขูนน้งสมิติว่างเวสามิตาปจัตสตายขานานตะวันีโนอิทิมโตชุติมัโตวนาวโตยศสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพี่ขูนน้งสมิติว่างกลุ่มพิโรราชอิโกศบเวปุลัสานิเวสนางปิญโยนางสตาสสสสังยขานังไปยิรูปาสติกลุมพิโรราชอิโกศปาคาสมิติว่างปุริมันตาที่สังราชาทัตตาละโถปัสสสติคันทภานางอธิปติมหาราชายศศิโส ปุตตาปิตาสาพะโวอินทนามามหาปราอิยทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศิโนโมธานาอภิการมุงพี่กูนางสมิติวนังทัดทีนันจาดสิ่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภันานังอธิปฏิมหาราชายัศศิโสปุตตาปิตาสาพะโวอินทนามามหาปราอิยทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศิโนโมธานาอภิการมุงพี่กุนางสมิติวนัง ปจฉิมันจัดที่สั่งราชาวิรูปโกปัสสาสตินางขานังอธิปติมหาราชายาสสศิโสปุตตาปิตาสาพระโวอินทนามามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตชัสสิโนโมทามนาอภิการมุงพิขุนังสมิติวานังอุตตารันตาที่สั่งราชากูเวโลตปัสสาสติักขานังอธิปติมหาราชายาตสศิโสปุตตาปิตาสาพระโวอินทนามามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิการมุงพิขุ่นังสมิติวันัง ปุริมาทิสังทตละรโตทกขีในนาวิรุณาโกปชีเมนาวิรุปขูโกเวโรจังทิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัทธลมาณาถังสุวเนกาเปโรตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากุวันจานิกาสถามายากูเตนตุเวเทตุวิปูจาวิปูโตสหจันทโนกามเสถโถตหกินุคันทุนิคันทุจักปานาโทโอปาบัญโยตตเทวสุโตตมาตาลิจิตตเสโนจักนทโพนโรราชาเชโนสโพ อาคูบัญจัตสิโขเจวติมพลรูชิวะวจชสา,าเอเจจันเยจาราชาโนคันธปาาราชุภิโมทัพม,มานาพิการมุงพี่กูนางสมิติงว่านางอาถากูนาภาษานาคาเวสรา,าสาหะตาจากากรบา,าสสราอาคูปายาคาสายาธิพิยามุนาทัตตะรัฐาจาอาคูนาคายัสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปาคัสสมิติงว่านางเยนาคาราเชสาสาหารันติที่พาทิชาปะคิวิ ตตคูเวหายัสสาเตวานามาชปตาจิตตาสุปตาอิเตเตสนมังอภยันตาทานังขาราชานามิสุสปันนตโตเขมมะกะสิพุทโธสนาหิวาจาหิปวะหายันตานาคาสุปันาสารณะมากังสุพุทธัง ชิตาวชิยัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาพาตโรวสเวสเตเตอีทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาษาเวปจิติสุติติจับปารโทนมุจิสาสตันจัเพลิตปูตานังสเพเวโรจามะกาสันในหิตาวพระลิงเสนังเราพัธมุปาข้ามุงสัมโยธานิพัตันเตพิขูนางสมิติกวนัง อาโปจัตเทวาปฏิวีจัตเตโชวายโยตัตาขมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมโจัดเยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาเยสสิโนท่าเสเตทัศตากา,ายาสาเพนานาณตะวันิโนอิท,นทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสสิโนโมทัมนาภิการมุงพิขูนางสมิติมวานังเวณทูจทัตเทวาสลีจัสมาจาัตเทเวยมาจันทัศสุปนิสาเทวาจันทามาคูบุและกีตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูบุและกีตานาขตานิปุลและกิตวาอาคุบันเทวราหกา วสุนางวสโสเศธโถสโกปค้าปุรินทโทถ้าเศษเตตัสตากายาสเพนานัตะวนิโน,โนอิทิมัโตชติมโตวันวานาวันโตยัสสสิโน,โนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมติวาน,านังอัฏฐาคูสัพพูเทวาชาลัมิกิสีคาริวะอาริตะกาจะโราชาจาอุมาปุภานิพาสิโนวัลุนาสะธรรมะจาสุตตาจะอเนจกาสุริยะลุจิราอาคูอาคูวาสะวนิสิโน ทสาเสตทัาสตากายาสพเพนานตัตะวนันนิโนโอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,วันดาวันโตยิสัสสิโนโ,โมามานาอภิกามุงพิกุนังสมิมติงวะนัง สมานามหาสมานามุติสามนุษสุตมาคิตาปุตุสิกาอคูอคูมโนปุตุสิกาอัตถาคูหาลิโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอคูเทวาเยสสัสสิโนทัสเสเตทัศตากยาสเพนนัตวะนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตเยสสัสสิโนโมทัมนาอภิกามงพิขูนังสมิติมวานังสุกากรุมหารุณาอคูเวคานาสสหะโอทาตตาคัยหาปามุขาอคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหากัชามิสกาจยาสัสสิโน ้อย่างอาคาปชัชโนโยที่สาพิวสติถ้าเศตัยถ้าสทากายาสาเพนานัตะเวนิโนอิตทิมัโตจุติมันโตนันงเวน,นโตยัสสสิโนมธทัมานาอภิการมุมปิกุนางสมิติกวนานังเขมิยาตุสิตาย,ยามากตะกาจาตยัสสสินโนสัมพิตาการามาเศฐาโชตินามาจะอาสวะ นิมานัติโนอาคูอัตถาคูปะไดนิมิตาถ้าเสเตทัสตากายาสเพนะนัตะวันิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมาณาอภิการมุงพิขูนังสมิติวกนางสเตเตเทวานิกายาสเพนะนัตะวันิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัิติสาสหะ ปวุทาสติมากีรังโอคติน,นะมะนาสวังทัาเขมโมคาตลาลังนาคังจันทังวะอจิตาติตังสุปปรมาปะละมันโตจัตปฏัยที่มะโตสหะสันนังคุมาโรติโสจาโสบาคัสมิติวะนางังสหสัสสปรมามะโรกานางมหารมาพิติตติอิโป,ปะปนโนชติมันโตพิสมากายโยยสสิโสท่าเศถษอิสราอากูปเจกะวสวัตติโนเดสันจักมมจโตอาคา,าริโตปร,ริวา,าริโต เดจจัตสภอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมารเสนาพิกามิปัสกันหัสามันทิยังเอถาขนาดถาพันธาถาลาเคนะพันธะมาทุโวสมันตาปริวาเลยถามาโวมูลจิตาโกจินังอิติตตถามาเโนกันหัดเสนังเปเศยิปานินาตละมาจะสรางกตะวานะเพระวังเยถาปวุสโกเมโคนัอายันโตเสวิจโกทาทาโสปัจุธาวติสังกุโตอยังวเสตันจัพพังอภิญญายะวะวิคตวานะตุกมา ต,ตัโตอามาันตยิสทถาสาวกเกศาธเานะเตมาลเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโบเตจาอาตบมักกะลุงตุตวะสุตตวาพุทธศาสตารานางวิตาลาเคหิปากามุงเนสังลมมัมปีอินชยงสเพวิจังคามาพยาติตายัสาสิโนโมทันติสาปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลละชยปรกร นมโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมมิกาเตปรสสิทธิปสิเทวานารายารเมสุราสิทธิพร,รมาะอินทาจัตาจุโรกาคัมพีรกกกาสมุทธาผู้ตั้งคังค่าจะสัพพรรมัชยปยะปสิทธิพวันตุเต ชัยยชัยยะทรณิทรณีอุทธิอุททิชัยยะชัยยะขคนรตนรณีไซนิไลไซเซนนาเมรุราชพนนรชีชัยยะชัยยะคำพีระสมพีนาเคธนาคีปีสาจะภูตะการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุกชา ใช่ยะใช่ยะวรุณนุมุาสาตราใช่ยะใช่ยะจำปาที่นาคากุรคันทกใช่ยะใช่ยะคัชคนนตุรงสุกรลปุชงสีหาพยัาธีปาใช่ยะใช่ยะวรุณนมุขยาตาจิตาทิตาเสนารีปุนัต สุดที่นอรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตาเรสถานสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสถาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภาวะเขชัยยะชัยยะวรุณนายเคชัยยะชัยยะราคเสสุราพุตเตชะชัยยะชัยยะ พระเมนทกณาชัยชัยราชาธิราซาชัยชัยชัยปตวิงสพังชัยชัยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยชัยยามเฮสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยยาพรหมาสุรโคชัยชัยย่า นาโควิรุณฮะโกวิรูปะโคจันทิมาราวิอินโทจจเวนะเตยโยจกเวโรวรุุโนปิจัอะคิวาโยจปาชุนโฮกุม,มาโรรตรระโก อัทธารสาะามหเทวาสิทธิตาปัสสะอทัทโยอิสีนโนสาวกาสพภาชัยยราโมะวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทสัสป,ปาโรจะชัยยกะเอเตนะชัยยเ,เตเชนะชยัยยโสติปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโอตุเตชัยมังคารัง ชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมาราสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพทิมันเตปโมทิตาชยตทาพรหมคณามเฮสีโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมาราสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพทิมันเตปโมทิตาชยตทาอินทาคณามเฮสีโน ชยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยุโคโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเฮสีนโนชายโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมารัชจปาปิมโตปราชโย ุคโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตธาสุปันนคณาเมเฮสินโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยุคโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตธานาคคณาเมเฮสินโน ชัยโยปิพุทธัสสสิริมโตอายังมารัสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัโพธิม ah ันเตปโมทิตาชัยยตตสะพรมะคะนามิเฮสีโนชยันโตโพธิยามูเรศกยานังนันทิวตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคารัง ชยมังคะเรอปาราชิตาป,ปันรังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสะพุทธานังอคัปโตปโมตติสุนัตังสุมังคารังสุภาป,ป,ะปะตังสุทธิตังสุขโนสุโมโตจาสุยิตทั้งปรมจาลิสุปปัทกินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทหากินังปัทหาคินังมโนกรรมมังปณิทิเตปัทหากินังปัทหากินานิกตะวานลปันตะเท ปะทักคีเนเตอัฐะรัฐาสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาส,าสนีอ่ะโลกาสุกิตาโหทาสหาัสเพหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวะอชมิงฐานในอาิิตาทีขายุกาสธาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพ,พธาลักขันตุสัพสัตตนังลักขันตุชีนาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐายุตากาลีปะวะสันตุวสังวัสสาวรหาหกาโลคาจุป,ปัทวาเตสังนิวาเรนตุจสัพ,พธากายาสุขังจิตตาสุขังอรันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรารติเชตวเนอานากปิเทกัสสะอารามีตัทโคภควาพิกุอามันใตสีพิขาวติพระทันเตติเตพิขุพระโตปัจสดสมภควาเอตัทโวจาอุปาทาวาพิเวตัทคตานังอนุปาทวาตัทคตานัง ทิฏาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาระอนิจจติตัณาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิเสิงพุชิตวาอภิสมิตวาอาชิกติเทเสติปัญญาเปติปตตาเปติวิวัตรติวิภัจติอุตานิการติสเพสังขาระอนิจจติอุปาทาวาพิเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิฏาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติ ตัณฑคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาชิกติเทเสติปัญญาเปติปตะเปติวิวารติวิภัชติโอตานิกรโรติสเพสังขาราทุขาติโอปาฏาวาพิเวตถาคตานังนุปาฏาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาพเพสมาอนตตติตัณฑคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอชิกติเทเสติ ปัญญาเปติปะตะเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสเพสมาอนัตาติอิธัมโวจพัพปะวาอัตมนาเตภิกขุภะวโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคถาอาตีตังนานะวาคะเมยยะนปติกังเขนากตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทัตติตมไปอีนันตังอปตัตตจจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุมันนจจะโยธรรมังตถาตตะวิปัสสติอสังหิรังสังกุปังตังวิทามนุพรูหเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้น,น,นอย่างจำแจ้งไม่ง,อน,งนอนแขนของ่นคอนแคนเขาคนพ่อปูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจ,จมาตาปังโคชัญญามารณังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไม่พรุ่งนี้ะอิโนโสังฆารันเตนะมาเสเนณนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุลาอาชผู้ซึ่งเมเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหัวรัตมะตันทิตังตังเวพัดเทการโตติสันโตอจิ คาเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคประเวกขนาดสัพเพสังคารานิจารสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรงรูปธรรม ตามมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทังทง้ที่เป็นสังขารใดไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัาสังมาริ อวสังมายามริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอน,นิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่ตาควรที่จะสังเวชอายังไกยโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเปตาวิญญาโนครั้นไปจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธทิเศษสติ จะนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดินจะริงคารารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรละถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนาอุปาทาวยธรรม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวาดิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปะสมสุสโข,ข ความเข้าไปสงบและงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรติจะสัตว์ตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะลิงสูดจำเริสสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัดเทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถิเมเอัะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตาย,ยังกินจิ ยังกินจิกุสลังกมังสเพหิพระเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุขนตเยเทวอาสมิงถานีอธิกตตาธิขายุกาสัทธาวนตุสกิตาหนตุทุกขาปรมุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุขาปรมุญจันตุสเพหิยติกาสุกิตาหนตุทุกขาปรมุญจันตุสเพเพอิยติกาสุกิตาหนตุทุขาปรมุญจันตุสเพเพปิสาสเพเพยะขาสเพเพเปตาสุกิตาหนตุทุขาปรมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชยสุกิตาหุนตูทุกขาปมุญจันตูสัพเพนัตตาสุกิตาหุนตูทุกขาปมุญจันตูสัพเพเทวาสุกิตาหุนตูทุกขาปรมุญจันตูสัพเพสามตินางสมิชันต uh. ุโบบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมุทิสตโตอังคติมายะอิติปกวานโมุทิสตโตอังคติมายะอิติปกวานโมุทิสตโตอังคติมายะอิติปกวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปยคาเลโพธิคาเลตหิงตหิง ธรรมธทานีนัวันตุปุชิตาโสดถิงการนเตทวิหารมันเะเลเถราจมชาวนาวการจปิกโวสารามิกาธานนปฏิอุปาสกาคามาตเทสานิคมาจจอิสราสปานะภูตาสกิตาผวันตุเตชรา,าผู้ชายเยปิดจากอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอันโบปปาริกานินยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิดทุกขะสกกลนตุสังกยัง ทาตุจิรังสัตตังธโมธรรมัทธาาจุป,ปุคะราสังโคโห,โหโตุสมะโควะอจายะจ่าอิตยยายะจาอัมเหรัคตุสัตธโมสเพปิธรรมเจริโนวุติงสัปปาปุเนยาม,มยะธเมียะปเวทิเตปัสสนาหนาุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวสันโตกาเรเทโวปวสตุวุติภาวายสตานังสมิท,ทังนีตุเมทนิงมาตาปิตาจ่าตระชังนิจังรกขันติปุตตกังเอวังธเมนะราชานโนปะชังรกขันตุสัพทา เทวตาอุโยชนะคถาทุกขปาตาชนิดทุกขาพยัปตาชนิดพยาสกมปตตาชนิดโสกาหุนตุสเพปีปานิโนเอตาวาตาตาอามเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทยาทานังทัตทันตุสัทธายาสีรังละกันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังครักถาโหตุสพังสุมังค์รังรักขันตูสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดีโหตุนิรันตรงโหตุสพังสุมังค์รังรักขันตูสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดีโหตุนิรันตรงโหตุสพังสุมังค์รังรักขันตูสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดีโหตุนิรันตรง สัพเพุทธาภระปตาปจิการัญจายังพรังอรันตานันตเจชนะละกังปทามิสปโสสัพเพุทธาภรัปตาปจิการัญจายังพรังอรันตานันตเจชนะลักขังปามิสะปโสสัพเพุทธาระปตาปจการัญจายังพรางอรันตานันตเจชนาลักขังปฐามิสะปโสสัพเพุทธาภรัปตาปจการัญจายังพรางอรันตานันตเจชนะลัขังปฐามิสะปโสสัพเพุทธาภรัปตา ตาปเจกนันจายยมพรางอรันตานันจเจเทนะลักขังประธามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระราปตาปเจกนันจายัมพรังอรันตานันจเจเทนะลักขังปรธามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระราปตาปเจกนันจายยมพรังอรันตานันจเจเทนะลักขังประธามิสสปโสสัพเพพุทธาพระราปตาปเจกนันจายัมพรังอรันตานันจเจเทนะลักขังประธามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระราปตาปเจกนันจายยมพรังอรันตาันจเจเจนะลักขังประธามิสสปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยยายพระพุทธมนี ข้าพเจ้าขอนมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารายขอนี้ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะรินม,มงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งวกราดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาก,ยากจนขอยหได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้้าพเจ้ามีสมาธิถี่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกข้งขอเทพเทวดา,าทั้งหลายผู้ได้อโมทนาสาธุการในบุญกศุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุงมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ,าภาพและด้ทานุภาพอันศักดิ์สิทธ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเทินสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ